บางคนมีแฟน รีบรวดรัดอย่างงู้นอย่างนี้ จะให้เปิดเผยตัวเปิดเผย ให้คนรู้จักอย่างงู้นอย่างนี้ บางทีผู้ชายอ่ะมันไม่มีอะไรแบบเสียหายหรอกผู้ชายอ่ะ มันผู้หญิงอ่ะถ้าพลาดขึ้นมาก็เสียหายบางคน ท้องก่อนวัยอันควรก็เสียหาย เออ มีลูกแล้วจะได้เลี้ยงดูกันหรือเปล่าก็ไม่รู้ จะเป็นยังไงก็ไม่รู้ บางทีลูกเขาไม่ว่าผู้หญิงผู้ชายอ่ะพ่อแม่เขาเลี้ยงมา บางคนก็มีการศึกษามีหน้าที่การงาน บางทีเป็นลูกสาวคนเดียว ก็ให้มันสมฐานะเขาหน่อย อย่าไปมัดมือชกก็ทั้งหมด เขาเลี้ยงมาก็ เสียเงินมาตั้งนั้นแหละกว่าจะโตกว่าจะได้ทำงานกว่าจะมีอนาคต ไม่ใช่เงินเลี้ยงมาตั้งนั้นแหละ ถ้าเอามาแล้วดูแลไม่ได้ก็อย่าไปทำร้ายเขา ถ้าไปกันไม่รอดก็แค่แยกทางกันไป เพื่อให้เขาไปเจอคนที่ดีกว่าหรือเราก็ไปเจอคนที่ดีกว่าถ้าไม่ชอบเป็นตัวเป็นตนก็ สะสมแต้มไปก็แล้วกันแล้วแต่ความ ชอบความสบายใจของแต่ละคน เออ คบกันต้องให้เกียรติเขาหน่อยไม่ใช่เอานิสัยสันดานตัวเองเขาว่า ยังไงก็ได้มันก็ไม่ใช่เนาะนั่นแหละบางคนไปอยู่บ้านผัวบ้านเมียไม่ได้ เข้าพ่อตาแม่ยายไม่ได้บางคน เตลิดเปิดเปิงไปหมด เออแค่นี้กินอิ่มนอนหลับฝันดีราตรีสวัสดิ์ครับ